สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่น้องแฟนเพจคูโบต้าจักรเกษตรยนต์ทาง Facebook และช่องทาง YouTube นะครับผมมื้อนี้ก็พบกับเซียวออีกเช่นเคยนะครับผมเล็กงามยามดีเลยนะครับผมมีนัดส่งรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4028 ขนาด 40 แรงม้านะครับคันนี้เป็นของคุณพีมนชัยนะครับผมคุณพีมนชัยก็ได้นำรถแทรกเตอร์ L4018 ตัวเก่าตัวแรกนะครับผมมาตีเทิร์นเป็น L4028 ตัวใหม่ล่าสุดชมไม้เลยนะครับผม ทรงอยู่บ้าน ลาดวังม่วงตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับผมเลิกงามยามดีเลยวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มนชัยเล่ล่าเลยนะครับผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางด้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำภูเทเซวอดูแลโอเคมื้ออื่นเดี๋ยวไปส่งกันเลยนะครับ มาฮอดแล้วนะครับผม บ้านของคุณพีมนชัยนะครับ บ้านลาด วังม่วงนะครับผมตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ สวยงามอีกหนึ่งเขตเลยนะครับผม แทรกเตอร์คูโบต้านะครับผมรุ่น L4028 นะครับผมขนาด 40 แรงม้า ตัวรถกับใบมีดนะครับผมคุณพี่มนชัยก็ได้นำรถคันนี้เลย L4018 นะครับตัวรถใบมีดเหมือนกันนะครับมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่โชว์ใหม่กว่าเก่านะครับ วันนี้เซวอกับมากับสร้างเจอีกเช่นเคยนะครับ ฤกษ์งามยามดีเลยนะครับผมวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับผม นะครับผมหลังจากเอา L4028 ให้ลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะนำรถลูกค้านะครับผมที่นำมาตีเทิร์น L4018 กับร้านเฮ้านะครับ ตัวรถใบมีด ตีเทิร์นตัวรถใบมีดนะครับ รุ่นเดียวกันเลยนะครับ40แรงม้าเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นโฉมใหม่กว่านะครับผม รับตีเทิร์นทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผม จะเป็นคูโบต้าหรือว่าจะเป็นค่ายต่างๆนะครับสีเขียวสีแดงสีฟ้าก็สามารถนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนเป็นแทรกเตอร์คูโบต้า นะครับมาเป็นครอบครัวคูโบต้านำกันกับเซียววอนะครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจมีรถคันเก่าอยู่อยากจะนำมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนโทรหาเซียววอได้เด้อครับผม วันนี้ก็ถือว่า สวยงามเลยสิ้นเดือนนะครับผม30 กรกฎาคม 2568 นะครับผม บรรยากาศดีเลยนะครับผมอยู่ในโต หลังอำเภอหนองบัวแดงเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ โอเคครับผมมื้อนี้นะครับผมก็ได้มาส่งมอบรถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L4028 ขนาด 40 แรงม้าให้กับคุณพี่มนชัยนะครับผมของคุณพี่มนชัยก็ได้นำรถ L4018 มาตีเทิร์นเป็นรุ่นใหม่นะครับผม นะครับส่งอยู่บ้าน ลาดวังม่วงตำบลหนองบัวแดงอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมินะครับ เป็นยังเขาก็ได้ไปเลือกซื้ออยู่หนองบัวลำพูครับ
อ้าวก็น้องชายอยู่พุ่นเขาแนะนำมาครับ
อ๋อ ครับของแถมหลายป่ะครับ
ครับ
<laughs> นะผมก็เลือกงามย่ำดีเลยนะผมวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 นะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณพี่มนชัยหลายๆเลยนะผมที่ไว้วางใจที่มาเลือกใช้บริการกับทางร้านคูโบต้าจักรเกษตรยนต์จังหวัดหนองบัวลำพูเดี๋ยวผมขอนิ้วโป้เยี่ยมใส่กล่องนะครับ
ครับ
เยี่ยมครับ